เดี๋ยวเรามาฟังผลการปฏิบัติธรรมพระธรรมทายาท รุ่น 66 ปีพระพนสุดจากสวนสุขสว่างกันนะจ๊ะ โอ้ท่านมาจากสปป.ลาว
โอ้
แล้วก็ต้องเปิดเพลงนี้ Hello
ครับ
Hello, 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 my friends. Hello, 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 my friends. Welcome to Lao country. So happy to meet you. Come on, come on near me. You will see your close friend. I don't want to say goodbye. Look my eye, you will see your best friend forever, hand in hand together. Hello, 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 my friends. Hello, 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 my friends.
โอ้ ภาพทิวทัศน์สวยงามมากสิ่งแวดล้อมยัง งดงามอยู่นะจ๊ะ
ครับ
ที่สปป.ลาวเนี่ยโอ้ มี พระผู้ทรงคุณธรรมคุณวิเศษอยู่เยอะเนอะ ท่านหลีกเล้นปลีกวิเวกอยู่ ท่านรัตตัญญูอายุยืนยาว แล้วก็ น่าอัศจรรย์ทีเดียว
ครับ
นี่กำลังพูดถึงในปัจจุบันนี้นะจ๊ะ
ครับ
ไม่ใช่ผ่านมาโบราณกาลนะ ท่านเป็นคนโบราณแต่อยู่มาถึงปัจจุบัน
โอ้
และก็ทันสมัยด้วย
โอ้
มันน่ามหัศจรรย์ปลีกวิเวก ความเป็นสมณธรรม ที่ ไม่ ฉันอะไรเนี่ย
โอ้ ครับ
บางองค์บอกไม่ได้ฉันมา100 กว่าปีอย่างงี้
โอ้ โอ้
<laughs> บางองค์บอก อ๋อ มากกว่านั้นเลย
โอ้
ถ้าเราเริ่มต้นทางจากปากเซไปดินะ
ปากเสีย
โอ้ไม่ได้เดี๋ยวหัวหน้าฉัน
อ้าว
อ้าวกลัวไป นี่
ครับ ยังไงครับปากเซครับ ปากเซครับต่อครับต่อครับ
<laughs> เดี๋ยวรู้
อยากรู้ครับ
<laughs> กราบคารวะพระเดชคุณหลวงพ่อครูผู้ใหญ่ที่รักและเคารพอย่างสูง
ได้
เดี๋ยวจะไปเดิน เดี๋ยวจะส่งไปเดินธุดงค์นี่นั่นนะ เดินธุดงค์
ครับ
กระผมพระสมศักดิ์ยสคุโณ อายุ 27 ปีจาก จังหวัดจำปาสัก ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
สาธุ
ผมได้เกิดในครอบครัวเกษตรกร โยมพ่อเสียชีวิตตั้งแต่สมัยผมอายุเพียง6 ปี
อืม
พอผมอายุได้11 ปีผมก็ได้บรรพชาเป็นสามเณร บวชเณรได้7 ปีกับลาสิกขา อ้าวแล้วกัน มาเรียนต่อระดับชั้นม.6 แล้วก็ได้ทุนมาเรียนต่อปริญญาตรีที่มหาลัยราชมงคลจังหวัดกาฬสินธุ์ มาวัดพระธรรมกายครั้งแรกกับเพื่อนๆชมรมพุทธ เพื่อมารับบุญส่งกลับน้องๆวีสตาร์กว่า 500,000 คน
สาธุ
ในวันงานรวมพลังเด็กดีวีสตาร์
ครับ
เมื่อเดือนธันวาคม 2551
ครับ
เอ๊ะ51หรือ52จ้ะ
ก็มีสองตั้ง5152
อ๋อจ้ะ วันนั้นแม้เท้าของผมจะพองบวม เพราะต้องเดินไปเดินมากลับหลายกิโล
โอ้โห ครับ
อ๋อนี่หน่อย
ครับ
แต่ก็ปลื้มใจ มากๆแค่ผมได้เห็นรอยยิ้มแล้วก็ได้ยิ้ม ได้รับคำขอบคุณของน้องๆพอผมพาน้องๆไปส่งถึงรถ
ครับ
ความเหนื่อยของผมก็หายไป
อืม
นี่หายไปในทันทีเลยครับเมื่อน้องๆขอบคุณ
สา
และก็ส่งยิ้ม ตั้งแต่วันนั้นมาผมก็ได้มาวัดพระธรรมกายบ่อยขึ้น แล้วก็ได้เป็นสมาชิกของชมรมพุทธศาสตร์สากลครับ
สา
โอ้สาธุ ผมตั้งใจเป็นอย่างมากที่จะเข้ารับการอบรมธรรมทายาท ในรุ่นบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อ โอ้สาธุจ้ะ
สาธุ
วันเข้าอบรมผมเดินทางจากจังหวัดจำปาสักสปป.ลาว มาถึงกาฬสินธุ์แล้วก็นั่งรถต่อมาที่วัดพระธรรมกาย
อืม
รวมเวลากว่า21 ชั่วโมง
โอ้โห
แต่ก็คุ้มค่ามากๆครับ เมื่อผมได้เข้ามาบวช หลวงพ่อทำให้ผมรู้ความจริงของชีวิต ว่าคนเราเกิดมาเพื่ออะไร หลวงพ่อครับ เวลาผ่านไป3 วัน หลังจากเข้ารับการอบรม ผมได้นั่งสมาธิ แต่ก็มีอาการปวดเมื่อยมากๆ เพราะไม่เคยนั่งสมาธินานแบบนี้มาก่อน อ๋ออายุ27นี่เมื่อยยังไม่จริงนะ
ครับ
เมื่อยเล่นๆแต่พอได้ยินเสียงนำหน้าของพระอาจารย์บอกว่า ร่างกายเราเนี่ยเป็นเพียงแค่กายหยาบ เป็นอุปกรณ์ในการใช้สร้างบารมี ให้นึกว่าตัวเราเป็นองค์พระ องค์พระเป็นตัวเรา ผมจึงวางใจสบายๆอยู่ๆก็มีองค์พระแก้วใสมาครอบตัวผม
สา
สาธุเจ้ามีบุญมากใจหยุดนิ่งได้ระดับหนึ่งแล้ว ความรู้สึกเย็นวูบสบายมากครับ สักพักหนึ่งพระอาจารย์ท่านก็สัพเพ เลิกนั่ง แต่ใจของผมมันชุ่มเย็นมากครับ ผมยังพยายามประคองรักษาใจไว้ตลอด ถูกต้องอย่างดีมากเลย เช้าวันต่อมาระหว่างที่กำลังรอฉันเช้า นี่ เราอย่าอยู่ว่างๆนะ รอฉันเช้าเนี่ย ผมนั่งหลับตารอพระอาจารย์
อ๋อ
โอ้ อยู่ๆก็มีแสงวูบ สว่างจ้ามากครับ เหมือนอย่างกับว่าลืมตาใส่ ดวงอาทิตย์
อืม
แต่น่าแปลกครับ เพราะไม่รู้สึกแสบตาสักนิดหนึ่ง เหมือนเราลืมตามองดูดวงอาทิตย์เนี่ย แล้วจู่ๆก็มีองค์พระสีทองขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาในกลางท้อง
สา
สาธุ มีบุญมาก เส้นทางของท่านน่าจะเป็นเส้นทางนี้มากกว่า
ครับ
ชื่นหัวใจมากครับ ขณะนั้นผมรู้สึกแค่ว่าสิ่งที่ผมกำลังแสวงหาอยู่นั้น ผมก็ทำได้จริงๆผมปลื้มใจจนน้ำตามันไหลออกมาไม่รู้ตัวเลย โอ้รักษาไว้ดีนะจ๊ะอย่าให้หายนะจ๊ะ นี่ครั้งนี้ท่านบวช2 ชั้นแล้ว
ครับ
แต่2 วันต่อมา พระเพื่อนก็มาบอกผมว่า องค์พระภายในต้องเป็นแก้วใสเท่านั้น
นะ
อันที่ความรักและหวังดีนะ แค่นั้นเองแหละครับ หลวงพ่อทำให้ผมใจแป้วเลย เพราะผมไม่มีสีทอง
ครับ
หัวใจมันหล่นตุบ ถึง ตาตุ่ม ดีกว่าตกไปใต้บาดาลนะเนี่ย ผมพยายามทำทุกวิถีทางที่จะเปลี่ยนสีองค์พระจากสีทองให้กลายเป็นแก้วใส ผมเค้นแล้วเค้นอีก แต่สุดท้ายแล้วองค์พระสีทองผมก็หายไปเลย พระเพื่อนเนี่ยท่านไปบอกเอาตอนสุดท้ายนะ ท่านไม่ได้บอกตอนเริ่มต้นสีอะไรก็ได้
ครับผม
แต่สุดท้าย เป็นสีใส
ครับ
คือตกไปแค่ไม่กี่คำแค่นั้นเองนี่นะ ว่าสุดท้ายต้องเป็นแก้วใส พระสีทองผมก็หายไปเพราะผมเค้น แล้วก็องค์พระแก้วใสท่านก็ไม่มาเห็นเลย พุทธนั้นมาเลยเนี่ย พระพี่เลี้ยงท่านก็เลยแนะนำว่าเอาใหม่ เราพร้อมเราต้องพร้อมที่จะเป็นนักเรียนอนุบาล
ครับ
พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ ให้วางใจเฉยๆ เห็นอะไรก็เฉยๆเห็นไม่เห็นก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร
ครับ
นี่นะ จะเห็นหรือไม่เห็นก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร ให้ทำใจเฉยๆเดี๋ยวเห็นเอง
ครับ
หลังจากนั้นองค์พระของผมก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมครับ
สา
สา
ธุ
ธุ ไปบอกโค้ชด้วยนะ ว่า เอาให้ได้อย่างนี้เหมือนกันนะ พอผมได้ขึ้นมาปฏิบัติธรรมที่สุขสว่าง ในช่วงวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมา ผมได้นั่งธรรมะในช่วงพิธีบูชาข้าวพระผ่านทาง DMC ผมน้อมนำใจตามเสียงของหลวงพ่อ วางใจสบายๆนิ่งๆเอาใจจรดไว้ที่ศูนย์กลางกาย อยู่ดีๆร่างกายผมก็ขยายใหญ่ขึ้น ขาทั้งสองข้างขยายไปถึงสุดกำแพงห้องปฏิบัติธรรมเลยครับ
สา
สาธุจ้ะ และแล้วองค์พระแก้วใสท่านก็ผุดขึ้นมาที่ศูนย์กลางกาย
สา
สาธุดูไปเฉยๆนะจ๊ะ ดีมากมีบุญมากถูกต้องมากจ้ะ แล้วก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นมาซ้อนกับร่างกายของผมที่ขยายออกไป จนเวลานั้นผมรู้สึกโล่งโปร่งเบาสบายมากครับ เมื่อหลวงพ่อกล่าวสัพเพแล้ว องค์พระแก้วใสก็ยังอยู่ที่กลางกาย ตอนนี้ผมสามารถ เห็นองค์พระได้ชัดใสสว่างตลอดทั้งวันเลย
สา
สาธุอย่าหายนะจ๊ะอย่าหายจ้ะ ไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดินหรือในทุกๆกิจกรรมเลยครับ ดีมากดีมาก อย่าหายนะจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นเส้นทางของท่านมากกว่า เนี่ยเส้นทางเนี่ย หลวงพ่อครับตอนนี้ลูกๆพระธรรมทายาทรุ่น66ปีทุกรูปกำลังตื่นตัวกับการออกเดินธุดงค์ในวันพรุ่งนี้ กันมากๆครับ ดีจ้า ดี ดีมากเลย เดินไปก็บำเพ็ญสมณธรรมไปด้วยนะจ๊ะ เจริญภาวนาไปเรื่อยๆเราจะเริ่มออกเดินธุดงค์กันเวลาสว่างเที่ยงตรงจากสวนสุขสว่าง
สาธุ
ไปยังวัดร้างและวัดใกล้ร้างบนดอยจังหวัดเชียงใหม่เป็นเวลา5วัน
สาธุ
ตั้งแต่วันที่13ถึง17พฤษภาคม2553แม้ระยะทางจะห่างไกล และต้องเดินธุดงค์วันละหลายสิบกิโล แต่ลูกพระทุกรูปก็จะไม่ย่อท้อ จะต้องไปฟื้นฟูวัดร้างให้ได้
สา
สาธุ
ธุ
โอ้ฟังแล้วชื่นใจเนอะ ลูกพระทุกรูปจะช่วยกันสานต่อมโนปณิธานของพระเดชคุณหลวงพ่อ ที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนา และจะตั้งใจฝึกตัวให้เป็นพระแท้ เพราะทุกๆครั้งที่ผมได้เห็นหลวงพ่อ ก็ทำให้ผมมีกำลังใจที่จะสร้างบุญสร้างบารมี โอ้งั้นดูเรื่อยๆนะจ๊ะ
สา
หลวงพ่อครับ ผมขอบวชเป็นพระลูกชายของหลวงพ่อไปแบบวันต่อวัน
สา
สาธุโอ้อยากฟังคำนี้มานะ นานแล้วนี่แหละจ้าเส้นทางของลูกละนี่แหละ อันนี้ละเส้นทางแหละ ไอ้ที่ก่อนบวชไม่ใช่นะ ศึกษาเล่นๆก็ได้ สนุกสนุกไปงั้นเนาะ นี่ พระเห็นองค์พระชัดใสสว่างแล้วเนี่ย ผมจะบวชไปวันต่อวัน ทำในแต่ละวันให้ดีที่สุด
สา
สาธุจ้า บุญทุกๆบุญตั้งแต่อดีตปัจจุบันและที่ตั้งใจ จะทำในอนาคต ขอน้อมถวายบูชาธรรมและขอติดตามหลวงพ่อไปถึงให้ถึงที่สุดแห่งธรรมครับ
สา
สาธุ เลิฟหลวงพ่อมากๆครับ พระสมศักดิ์ยสคุโณพระลูกชายจากสปป.ลาว
สา
โอ้ นี่จ้ะ นี่ ตัวจริงดีจริง นี่แหละจ้ะเส้นทางจ้ะ เส้นทางของยสคุโณภิกขุพระธรรมทายาท รุ่น66ปีพระราชน้อยสุดจ้ะ
สา
สาธุ บวชแล้ว ต้องเรียนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีวิชาไม่มาก วิชา3จะมากกว่าวิชา8ดีอยู่ตั้ง20กว่าวิชา
29
29วิชา แต่นี่3ปุพเพนิวาสานุสติญาณ นี่นะจ๊ะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการระลึกชาติ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการระลึกชาติ จตุปปาตญาณนี่ กฎแห่งกรรมการเวียนว่ายตายเกิดภพภูมิอะไรต่าง แล้วก็อาสวัคยญาณ เรียนขจัดกิเลส อาสวะให้หมดสิ้นไป นี่ สามวิชาแค่นั้นเอง ง่ายๆ ถ้าได้นี้แล้วค่อยขยับไป8อย่างนี้เนาะ นี่จ้าพระสมศักดิ์ยสคุโณเดชาพิสโพซิชันจานี สา โอ้สำหรับท่านเพลงนี้จะเหมาะที่สุดเลยผ้าชุดสุดท้ายท่าน
ผ้าชุดสุดท้ายที่ผู้ชายใฝ่หา ผู้ชายที่มีบุญญาจึงได้มาสวมใส่ แม้น้อยราคาแต่มีคุณค่ากว่าผ้าพื้นใด ใส่แล้วโอ้ช่างสุขใจไม่มีผ้าใดจะมาเปรียบปาน
งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภายในสังสาร
ผ้าปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการ เป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสราญบรมสุขสันต์ ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ ออกแบบผ้าอัศจรรย์ มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา
จงถนอ อมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า
ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม